สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเด้อ เช้าวันนี้สายๆหน่อย ลมหนาวมาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ลมหนาวมาเยือนอีกแล้ว โลกมันเดือด โลกเปลี่ยนไป เอามานี่ครับพี่น้องเด้อ ความจนไม่ใช่น่ากลัว แต่สิ่งที่น่ากลัว เราจะกินอะไรแต่ละวันครับพี่น้องเด้อ สำหรับไอเดียนี้ครับ ความจนทำให้คนอึดสู้ครับพี่น้อง การเกษตรแบบผสมผสานครับพี่น้องเด้อ สำเร็จลุล่วงได้ง่ายบ่ สำหรับคนจะเฮ็ดครับ ไม่ใช่วันสองวัน ไม่ใช่เดือนสองเดือน ไม่ใช่ปีสองปีครับพี่น้องเด้อ บอกไว้เอาข้อคิดดีๆมาฝากพี่น้องวันนี้ ไม่ใช่วันสองวัน ไม่ใช่เดือนสองเดือน ไม่ใช่ปีสองปีครับ ต้องใช้เวลายาวนานและความอดทนสูงครับพี่น้อง เอาบักหุ่งต้นนี่มันเป็นหยังคือต้นบ่สูงมันว่ามันขึ้นไว้ดก อยู่ที่สายพันธุ์ครับพี่น้องเด้อ เอามาเลี้ยงสวนครับพี่น้องเด้อ คนจะทำความสำเร็จได้เนี่ยไม่ใช่เลี้ยงหมูๆครับพี่น้อง ส่วนมากคนบ่ใครเฮ็ดกันดอก เพราะว่ามันนี่เป็น มันยากคนว่า แต่คนที่บอกว่าง่ายนี่บ่แม่นครับพี่น้องเด้อ คนจะลงมาทำสวนครับพี่น้อง ผมบอกได้เลยว่า คุณต้องใจรักจริงๆครับ มาเล่าประสบการณ์สู่พี่น้องฟังลองเบิ่งครับพี่น้องเด้อ สำหรับคนอยากลงมาทำการเกษตร การเกษตรไม่ใช่หมูๆครับพี่น้องเด้อ การเกษตรอีสานบ้านนานี่แหละ ยิ่งเป็นที่ขาดน้ำครับ บ่ใช่หมูๆ แต่จะได้รู้ว่าวันที่เรามีผลหลากรากไม้มากมายเนี่ย พี่น้องจะได้ว่า โอ้ มันคุ้มค่าเหนื่อยไหมครับพี่น้อง คือเอาเด้อ สำหรับคนกำลังเฮ็ดงานอยู่ กำลังท้อถอย กำลังท้อแท้อยู่ บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกิน ณ ปัจจุบันนี้ โรงงานอาจสิปิด โรงงานอาจสิเลิกจ้าง หรือว่าโรงงานอาจสิบ่จ้างคุณแล้ว ได้เงินมาสักก้อนยังดีครับพี่น้องเด้อ ได้เงินมาสักก้อนนี่จะดีมากเลย สำหรับผมก็เริ่มจากศูนย์ครับ เฮ็ดได้ เพราะว่าเอาความขยันสู้ ถือจอบถือเสียมครับ เริ่มจากศูนย์เจ้าคือเฮ็ดได้ ศูนย์ดอกครับ มันบ่มีเงินใช้ว่าติ ก็เลยได้ศูนย์ว่าติ <laughs> ถ้าเขาเริ่มจากศูนย์ก็เฮ็ดได้หมดล่ะครับพี่น้องเด้อ สำหรับคนอยากมาเฮ็ดสวน ไม่มีความจนในหมู่คนขยันนี่แหละครับ ผมก็เลยเอาข้อนี้มาคิดครับ วันแรกครับ ผมบ่มีเงินฮอดติดตัวพอร้อยครับ ลงมาปลูกกล้วยเด้อ มีเงินติดตัวพอร้อย พอดีอัน ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นโอนเงินมาซอย ให้เป็นทุนสำรอง 3,000 บาท เริ่มได้ซื้อต้นไม้มาลงครับ พวกเพิ่นเอาปั๊มน้ำมาให้ครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ วันนั้นวันที่ฉันจนว่าติ บ่ฮู้ว่าจะเกิดวันนี้ได้ มีผู้อุปถัมภ์ให้ครับ ความจนไม่ใช่ความน่ากลัวครับพี่น้อง สำหรับคนอยากลงมือเฮ็ดครับ ผมบอกได้เลยว่า คนจนเงิน กับจนความคิด จนพลังนี่ แยกเอาครับพี่น้อง จนเงินไม่ใช่ปัญหา แต่จนความคิดจนปัญญาเนี่ยครับพี่น้องเด้อ ผมบอกได้เลยครับ จนตลอดไป <laughs> แต่ลุกขึ้นสู้ครับ บ่ผิดหวังครับพี่น้องเด้อ วันนี้ครับ สำหรับสวนผมครับ บอกได้เลยว่า 70% แล้วครับพี่น้องเด้อ มาถึงวันนี้ จากวันนั้นถึงวันนี้ผมว่า วันที่ทุ่มเทให้ แต่ต่อไปผมบอกว่าชิวๆครับพี่น้องเด้อ อีก 3 ปี 4 ปีข้างหน้า ตอนนี้บอกครับพี่น้องเด้อ อีหยังก็เริ่มจะได้ขายแล้ว แม้แต่เอาหน่อกล้วยไปวางตลาดก็มีคนถามซื้อครับพี่น้องเด้อ นี่ละ ข้อดีอะไรมากมายครับสำหรับคนทำสวนครับพี่น้องเด้อ ขายบ่ได้ตั้งแต่ใบกล้วยแล้วมั้ง มันสิขายได้อยู่ ใบกล้วยหอมมันบ่ซื้อครับ หน่อกล้วยก็ขายได้ ต้นกล้วยก็ขายได้อยู่เนาะ ขายได้ทุกอย่างครับพี่น้องเด้อ สำหรับคนเฮ็ดสวนนี่ คอยเก็บเอาไปขายครับ นี่แหละ ได้รายได้หลายบ่พุ่นวะ แต่คนอยากเฮ็ดเกษตรครับ อย่าไปคิดว่าวันที่เราทำงานได้วันละ 300 ไปมาทำสวนก็สิได้วันละ 300 400 500 คือกัน อย่าเพิ่งไปคิดครับพี่น้องเด้อ บ่ต้องไปคิด คิดแต่ว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตน้อยๆนะ เดี๋ยวกินให้พอกินไว้ก่อนครับ จะไปกินส่วนเกินครับพี่น้อง กินส่วนที่ขาดก่อน สำหรับคนขาดเหลือหยังกะปลูกเอาครับพี่น้องเด้อ อยากกินหยังกะปลูกเอา ปลูกเอา ถ้าเฮาบ่ปลูกเฮาก็บ่ได้กิน ไปซื้อเพิ่นกินครับพี่น้อง ซื้อเพิ่นกินก็หลายบาทเด้อครับ เฮาปลูกกินเองแถมไร้สารปลอดภัยอยู่นะ พี่น้องเห็นบ่ครับ เห็นคลิปต่างๆ ว่าผลไม้จากต่างประเทศเจ้าเขาแช่หยังเนี่ย สารเคมีทั้งนั้นครับพี่น้อง กินแล้วเจ้ามันสิสำบายต่อร่างกายแฮงบ่ <laughs> อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยเร็วไวเด้อเพิ่นว่า แต่เราปลูกกินเองครับพี่น้องเด้อปลอดภัยไร้สารแน่นอนครับ สำหรับคนอยากเฮ็ดการเกษตรครับบ่ผิดหวังครับ ยิ่งคน มีน้ำดีคลองชลประทานดีครับ ยิ่งไปได้สวยก็นี่ครับพี่น้องเด้อสำหรับคนรักการเกษตร นี่ขนาดผม แห้งแล้งขาดเขินกันดารเพิ่นว่าณเวลานี้เพิ่นว่าต้นไม้ก็ยังเขียวชอุ่มได้เพราะเรา ผันน้ำขึ้นมาใส่ครับพี่น้องเด้อรู้จัก ว่าเขาชอบอะไรแต่ละอย่างครับพี่น้อง ถ้าเขาบ่ผันน้ำมาใส่มันก็บ่งามต้นไม้เขาบ่ใส่ปุ๋ยมันก็บ่งาม ครับรู้จักดูแลรักษาครับพี่น้องเด้อมันก็เขียวชอุ่มพุ่มสวยได้สำหรับคนทำสวนครับ ทำสวนดีบ่ ก็ดีครับสำหรับคนใจฮักครับพี่น้องเด้อสำหรับคนใจรัก คนใจไม่รัก เขาก็ว่าบ่ดีล่ะเฮ็ดงานดีกว่าคนว่าอยู่ในห้องแอร์ นั่งสบายชิวๆอาหารก็สั่งเอา อยากกินอะไรก็สั่งเอาแต่คนไม่มีเงินล่ะ จะอยู่ได้ไหม <laughs> ใช้ชีวิตแบบนั้นครับพี่น้องเด้อใช้ชีวิตแบบนั้น ผูกเนคไทอยู่ในห้องแอร์อยากกินอะไรก็สั่งเอา แต่เงินคุณไม่มีนะคุณจะอยู่ได้ไหม แต่สำหรับอยู่ในสวนนี่ครับพี่น้องถ้าเงินไม่มีอยู่ได้แน่นอน เพราะว่า ยังคืออยู่ได้อยู่เนาะจะกินยังเราเนาะ จักสิกินยังแล้วครับในสวนบ่อึดแต่แนวกินเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็ว่าในสวนอีกจักหน่อยก็บ่อึดแนวกินเนาะ อาหาร คือปัจจัยสี่อยู่นะ พี่น้องถ้าขาดปัจจัยสี่ในแต่ละวันอยู่ได้บ่ครับพี่น้องเด้อ ปัจจัยสี่ไม่ต้องไปนึกถึงปัจจัยที่ห้าหรอกครับพี่น้อง ปัจจัยที่ห้าบ่ว่าจะเป็นรถคันกู้โตโยต้าคันงามบ่เด้ หรือของใช้ของสวยโทรศัพท์รุ่นใหม่ iPhone แต่โทรศัพท์ผมนี่ครับมันแจกได้ครับเครื่องผมใส่อยู่นี่ สร้างคลิป YouTube ได้500คลิปแล้วครับพี่น้อง เครื่องเดียวนี่ละ ถ่ายอยู่นี่ละ เพิ่นแจกครับเซเว่นเพิ่นแจกให้ผม ผมไปรับของแจกมาใส่ครับผมบ่ได้ซื้อจักบาทครับเครื่องใส่อยู่นี่ เพิ่นแจกเครื่องฟรีอยู่ว่าแต่ว่าซิมรายเดือนเจ้าต้อง จ่ายผมทุกเดือนนะเพิ่นว่า สลาดขายเนาะ แจกเครื่องฟรีว่า แต่ก็สร้างคลิปช่อง YouTube ได้เป็น 500-600 คลิปแล้วครับพี่น้องสำหรับโทรศัพท์ครับ ผมบ่เหือดอกครับ แต่เห็นมีผู้มึงผมอยู่เด้ล่ะคือว่าสิถ่ายบ่ชัดเพิ่นว่า นี่แหละครับสำหรับเด้อครับปัจจัยที่5ครับพี่น้องผมบอกได้เลยว่าไม่ใช่ ปัญหาของการดำรงชีพครับปัจจัย4เด้อครับพี่น้องเด้อ ถ้าเฮาขาดปัจจัย4อยู่ว่าได้แน่นอนครับพี่น้อง ปัจจัย4มีหยังแน่ล่ะเพิ่นว่าบางคนบ่ฮู้ กินแล้วก็นอนก็สั่นปัจจัยสี่บุ้งครับ กินแล้วก็นอนหมดดิ นอนตื่นขึ้นก็ไปหาซื้อกินหมดดิ <laughs> เว้าไป คนบ่ฮู้จักปัจจัยสี่ก็จะสิ เป็นคนได้จังไดวะปัจจัยสี่มีอะไรบ้างในการดำรงชีพครับ ปัจจัยที่ห้าก็รถลาเฮานี่แหละครับของฟุ่มเฟือยในบ้านในซองเฮา ผมบ่จำเป็นจักอย่างครับปัจจัยที่ห้าซุมื้อ เพราะว่าบ่อยากหาเลาะแล้วเคยหาเลาะแล้วครับพี่น้องมีแต่เปียงหมากกระตัง ออกจากบ้านก็หมดแล้วเด้ครับค่าน้ำมันเด้อ อันแวะข้างทางน้ำขวดหนึ่งก็10 บาทแล้วอยากกินข้าวก็บ่แซ่บคือกินในของในบ้านเฮาเด้ครับพี่น้อง จานเล็กๆเอง50-60 บาทครับพี่น้องกินก็บ่อิ่มแซ่บก็บ่แซ่บ บ่คือเฮากินของในสอกในสวนกินของในบ้านเฮาครับพี่น้องเด้อสำหรับคนอยากลงมาทำสวน ปลูกได้ทุกอย่าง ถ้าคนมีใจรัก เดี๋ยวกินก็ไปขายครับพี่น้องเด้อรักในการเกษตรนะ รักในการปลูกอยากปลูกกินครับพี่น้องเด้อรักในการปลูกอยากปลูกกิน บ่ต้องไปหาซื้อกินยาก หรือว่าอีกหน่อยครับ สินค้าการเกษตรถูกบ่ถูกแต่ตอนเฮาไปขายเหรอครับพี่น้องเด้อตอนเฮาไปซื้อกินบ่ได้ถูกครับ ว่าสิเป็นข้าวปลาหน้าน้ำครับพี่น้อง เพราะระบบก็สร้างมาให้เราทำแบบนั้นอะไรที่ถูกคุณวะ ของที่เขาบ่กินครับ อย่างเช่นก้อนนานี่แหละบ่ว่าสิเป็นผลไม้จากต่างประเทศครับพี่น้องเด้อ เสียสารเขามาขายให้เฮาราคาถูกๆเขาบ่กินครับเขาบ่กล้ากินเขาเลยมาขายคนไทยกิน <laughs> คนไทยกินน่ะถือว่าได้กินของถูกคนเนาะ ไม่มีอะไรที่ถูกและดีครับพี่น้องเด้อผมบอกได้เลยครับบ่ว่าสิเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่ถูกแล้วก็ดีครับ คือเฮาปลูกอยากปลูกกินนี่ล่ะเฮาอาจจะได้กินของถูกครับ ปลอดสารด้วย แล้วก็ มีแมงเจาะล่ะครับปลอดสาร แต่ลูกสวยงามครับส่วนมากคนก็สิเน้นแต่ความสวยงามล่ะตามตลาดทั่วไปผักก็ผักงามๆหมดนะ <laughs> ผมผ่านประสบการณ์มาแล้วจะว่าอัน บ่ดอยยังเนี่ยคมไปเนี่ยปากคลองตลาดมหานาคพ่อค้าขายผักเมื่อก่อนครับ ผักคะน้านี่จะไปจุ่มหยังลงไปสด แข็งจีดีพุ่นว่าบอกเงาะผลสีสักลาก จะมันไปจุ่มหยังในน้ำเสียไว้อยู่นะ นี่แหละครับพี่น้องเด้อ ซุมื้อนี่ผมบ่ใครกินอาหารพวกนั้นเท่าใดแล้วบ่ว่าสิเป็นของเสียแข็งมากครับ ผมเคยกินแล้วท้องเสียอยู่หมดมื้อบ่ว่าสิเป็นหมึกสดอีหยังสดแช่แข็งมาครับ ผมเลิกแล้วครับพี่น้องเด้อ หากินนี่ล่ะในสวนนี่ล่ะกินหมากไม้หมากไหลกินปูกินปลา ในห้วยในหนองไปครับ ในสระน้ำไป รู้สึกว่าบ่เคยท้องเสียครับพี่น้อง สำหรับอาหารการกินทุกมื้อนี่ครับพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นหมูไก่ บ่จำเป็นบ่ซื้อครับ เพราะว่ารู้แล้ว ไม่มีความปลอดภัยต่อร่างกายครับพี่น้อง ถ้าเฮากินอาหารบ่ดีครับ ร่างกายเฮาก็รับบ่ได้ครับพี่น้องเด้อ ร่างกายเราก็รับไม่ได้ หันมาปลูกอยากปลูกกินครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกท่านทุกคนครับที่เข้ามาชมครับ สวัสดีครับ